สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขคนครับ ตอนนี้ มาส่งผู้โดยสารโรงพยาบาล เกษมราษฎร์พี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก คึกคักครับ โรงพยาบาล แต่ละโรงพยาบาลคึกคักหลาย นี่แต่คนพี่น้อง คนนั่งท่า ขนาดโรงพยาบาลขนาดโรงพยาบาลไอ้นี่เด้พี่น้องขนาดโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนี่ผุนคนนั่งเต็มอยู่ข้างนอกอยู่พี่น้องเห็นบ่ ผุนคนนั่งนั่งท่าครับบ่าวแมวถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่งครับ คนนี่อยู่ทางวงเวียนทางด้านขวานี่ก็นั่งเต็มอยู่พี่น้อง นั่งเต็มอยู่ อ่าครับพี่น้อง ขอบคุณครับบ่าวแมวก็จักสิถ่ายจั่งใดให้เบิ่งจั่งใดพี่น้อง ก็ถ่ายให้เบิ่งเท่าที่ ให้เห็นได้พี่น้องโอ้คน พี่น้องขนาดโรงพยาบาลเอกชนนะครับพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาแล้วบาด ประเทศไทย บ่าวแมวก็ออกรถแต่ตีสี่ครับ พอจะได้ผู้โดยสาร ข้างนอกก็คนก็ยังไปทำงานกันปกติอะครับพี่น้อง อืม มา คนก็ มาเรื่อยๆครับ พระก็หากินพ่อพระ โยมก็หากินพ่อโยมนะครับพี่น้อง ผู้ใดมีผู้โดยสารก็ยิ้มได้ผู้ใดบ่มีก็ เนาะพี่น้องเนาะ เออตอนนี้ก็อยู่เพชรเกษมครับ กำลังมุ่งหน้าพุ่นล่ะครับเดอะมอลล์บางแค อันนี้สถานีอนามัยพี่น้องป๊าดเบิ่งขนาดอนามัยคนเต็มอยู่พี่น้อง นี่แหละครับ ใน กรุงเทพก็เป็นจั่งซี้แหละครับต่างจังหวัดก็คือสิบ่ต่างกันเนาะครับ ต่างจังหวัดก็มีจุดพักคอยแหน่ กรุงเทพก็มีกันแหละครับจุดพักคอยก็ได้แต่ว่า บ่แมวบ่อยากคอยนำเขาดอก บ่ได้ออกรถหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้ออกรถหลายมื้อแล้ว ว่านก็เลยไปหาเฒ่าแก่บอกโอ้ยเฮียขอออกหน่อยไม่มีกินแล้ว เงินสิกินก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องมาออก ออกแต่ตีสี่ครับมันครับ แต่หังว่าบ่มีผู้โดยสาร อันนี้ครับประกาศ ประกาศอีกสิบหกจังหวัดบ่ครับพูดแล้วรวมทั้งโคราชพร้อมอย่างเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม แต่เงินเยียวยาบ่ทันได้เห็นหรอกพี่น้องลงมาตราสี่สิบเอาเงินไปลงร้อยหนึ่ง เสียดายเด้เก็บไว้กินนี่บ่ดีบ่ จักสิได้ยามใดจักสิได้ใช้บ่บ่แม่นตายก่อนก็บ่จักครับ สิไล่กันไปทางใดแท็กซี่ก็ได้อ้าว บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนก็ต่างดิ้นรน นี่แหละครับการจราจรในกรุงเทพก็ ยามเช้าซื่อๆดอกครับคนก็ไปเฮ็ดงานแหน่ มีแต่แท็กซี่ครับขี่มาไล่กันอยู่นี่ ไล่กันม่วนกุ๊บนี่ครับพี่น้อง อืมสิถ่ายเบิ่งโล่งครับ นี่ฮอดเดอะมอลล์บางแคแล้ว ฮอดเดอะมอลล์บางแคแล้ว เอาไปพ่อใหญ่เจ้าไปซื้อหยัง ไปตลาดบางแคติพ่อใหญ่เออ สู่กันต่อไปพี่น้อง เนี่ยก็หาหม่องจอดหม่องนี้ จอดก่อกวนตำรวจด้วยสจักสิแล่นไปทางไหนไล่แต่กันพี่น้อง ไล่แต่กัน ตั้งพุ่นก็มีแต่ตั้งแต่แท็กซี่จอดพี่น้อง ไปจังใดล่ะบ่นี่ ไอ้ถ่ายหน้าบ่าวแม้วไว้จักสิได้เห็นว่า ใส่หน้ากากสองชั้นสามชั้นพุ่นล่ะพี่น้อง ใส่หน้ากากสองชั้นสามชั้นพุ่นล่ะ เฮ็ดได้เท่าที่เฮาเฮ็ดได้ ฝากเป็นกำลังใจสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม โอ้ยสี่นาที อัปเดตให้เบิ่งซื่อๆดอกว่าพี่น้องว่า บ่าวแม้วยังบ่ตายตอนแรกก็ว่ามันก็เป็นไข้ครับ ตอนแรกก็เป็นไข้ เป็นไข้ก็เลยว่าย้านเจ้าของนี่ก็เลยหยุด แล้วมันก็หายไปแล้วครับหายไปแล้วหยุดเป็นอาทิตย์นี่ครับหายก็บ่มีหยังเกิดขึ้นโอ้บ่แม่นครับว่าแมวตากฝน แต่ว่าก็ระแวงซื่อๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ บ่มีหยังครับร่างกายก็ปกติดีก็เลย แล้วก็บ่มีกินครับก็เลยมาออก <laughs> ฝากไว้เท่านี้แล้วพี่น้องครับสวัสดีครับ